ป๊าหนูจะออกไปข้างนอกนะ แต่ว่าหนูยังไม่รู้จะทาลิปสีอะไรดีเลยอะป๊าว่าผู้ชายเขาชอบผู้หญิงแบบไหนอะ
ฮะก่อนอื่นนะ ผู้ชายอ่ะเขาชอบผู้หญิงที่ผมสะอาด ลูกสระผมหรือยัง
สระแล้วแล้วเรื่องลิปอะป๊าช่วยหนูเลือก
หยุดหยุดมานี่เลย
อะไรจะรับ
นี่เลย ลิปแก้ปากคล้ำ Dermofuture เห็นไหมทาแล้วมันจะรู้สึกยิบยิบซ่าซ่าใช่ไหม
อืมมีลิปซ่าๆชอบ
อืมมันจะสีออกอมชมพูเห็นได้ชัดเลย
อืม อมชมพูขึ้นไหมป๊า
ชมพูชมพู
โอเค งั้นไปเดทกันนะบ๊ายบายขอพกลิปไปด้วย
อืมไม่ต้องแล้ว เรื่องเดทอะไม่ต้อง เดี๋ยวป๊าป๊าดูแลเอง ลูกมาป๊าดูแลเองได้
แต่ถ้าเป็นเรื่องลิปอะให้ Dermofuture ดูแลดีกว่า
dermofuture ลิปที่ช่วยแก้ขอบปากคล้ำ